ฟังบทที่หลวงพ่อได้ปรารภไว้ตั้งแต่ปี 2534 ปรารภที่สายลม ก็ปรารภกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็ปรารภอยู่ คือหลวงพ่อท่านมา พระท่านให้หลวงพ่อมาเดินดูโบสถ์ เดินมาดูโบสถ์แล้วก็ท่านบอกว่าโบสถ์โทรมเยอะแล้วก็ส่วนหนึ่งนั้น ที่เป็นไม้ ท่านก็จะให้เปลี่ยนเป็นปูนทั้งหมด เป็นปูนทั้งหมดแล้วก็ ท่านให้สั่งปิดทอง ทั้งโบสถ์เลย
ก็เลยพอเดินไปก็ท่านบอกเดินรอบโบสถ์ให้ขาได้คล่องตัว พอรอบที่สองบอกเดินเข้ารอบข้างใน แล้วมาดูพระมาดูที่ไหนพระพุทธรูปก็สร้างเยอะแยะก็คิดว่าไอ้ทางเป็นแถวพระเจ้าสั่งท่านทำไมต้องไปวางพระพุทธรูปตรงนี้
โอ้
ก็เลยรู้ความหมายของท่านนะ
ครับ
ท่านสั่งสร้างยังก็สร้างตามท่านแต่จะไม่รู้เรื่อง
ขอให้ทำอะไรก็ทำตาม
ใช่ ออกมาเดินอีกรอบของโบสถ์ไปยืนนั่นที่ใต้มองดูโบสถ์ ท่านบอกว่าเอางี้นะพระพุทธเจ้าเองนะ
ครับครับ
เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ตาย ถ้าสร้างอย่างอื่นเสร็จหมดมาปรับปรุงโบสถ์นี่นะ ทั้งหลังคาที่เป็นไม้รื้อทิ้งจะ ให้ทำเป็นคอนกรีตแทน แล้วก็ปิดโมเสสทองข้างนอกข้างในปิดกระจก ถ้ายังไม่ตาย
ถ้ายังไม่ตายโอ้ยแสดงว่ายังตายยาก
ถ้าตายเนี่ยมันไม่อยากมันยังไม่ตาย เวลาตายไม่อยากแค่ไม่ให้ใจหน่อยเดียวก็ตายแล้ว ต้องแสดงว่าคุณจะอย่างที่องค์ปฐมนั่นว่านะ
ว่าไงครับพ่อครับ
ถ้าทุนสำรองของวัดยังมีไม่เท่านี้คุณตายไม่ได้
ครับ
แล้วก็ให้สร้างเรื่อยมันจะมีเท่านั้นได้ยังไง
โอ้โหนั่นน่ะสิแม้พอพูดแล้วก็
ถ้าเป็นว่าถ้าเสร็จนั่นเรียบร้อยทุนอย่างอื่นเก็บงานอื่นเสร็จ ก็ต้องมาเก็บโบสถ์
หมดเอาไว้สุดท้าย
แล้วท่านบอกถ้าสุดท้ายงานอื่นเสร็จหมดถ้าคุณยังไม่ตายทำตามนี้แต่นึกในใจว่า ต้องโบสถ์เสร็จจะทำอะไรต่ออีก
เดี๋ยวต้องมาอะไรมาซ่อมวัดเก่าอีก
นี่ยังฉันกะว่างานเก็บที่ประมาณ3 ปี
โอ้
ใน3 ปีที่มันจะจบจะเริ่มโบสถ์ที่แล้ว แต่จริงหลังก็ไม่โตนะแต่โมเสสทองเลยต้องคิดนะ
เศษทองเลยหลายตังค์นะพ่อ
ก็หลายตังค์เลย ถ้าบอกหลังเล็กข้างในปิดกระจก
ปิดทองคำเปลวก็ดีหรือว่าทองคำแท้ก็แล้วกันแต่ว่าในสมัยนี้ก็อาจจะมีชุบทอง99มี หลวงพ่อท่านเจ้าคุณเคยถามว่า ถ้าใช้ โมเสสได้ไหม สมัยก่อนโมเสสนั้นมันยังไม่ใช่ทองแท้ ไม่มีแบบทำทองแท้นะโยมนะ แต่ในสมัยนี้มีแล้ว โมเสสที่ทำเป็นทองแท้มีแล้ว ใช้ทอง99เลยทำมีสมัยก่อนนั้นเป็นแผ่นโมเสสก็จะเพชรที่เป็นปิดสีทองทองนั่นน่ะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณถามหลวงพ่อว่าใช้โมเสสได้ไหมหลวงพ่อท่านบอกไม่ได้พระ ท่านต้องการเป็นทองคำ เพราะฉะนั้นในยุคนี้ก็มีวิวัฒนาการหลายอย่างหลายอย่าง กระเบื้องนั้นก็จะทำเป็นกระเบื้องแล้วก็ อาจจะเป็น ชุบทอง99อยู่ กระเบื้องนั้นมีน่าจะสัก 60,000 แผ่นเฉพาะในที่โบสถ์นะ ก็ถ้าแผ่นละ เท่าไหร่ก็สลักชื่อโยมแล้วกันเนาะ <laughs> เพื่อโยมอยากจะมีส่วน ก็โยมก็อยากจะให้โยมมีส่วนนะมากน้อยยังไงก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่หลวงพ่อท่านปรารภไว้พระท่านปรารภไว้อยากให้ลูกหลานนั่นได้ทำก็ญาติโยมก็ คนละแผ่นก็จารึกชื่อโยมไว้แล้วกัน ว่าในครั้งหนึ่งที่เราได้มีร่วม ในการบูรณะ โบสถ์ทองคำที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปรารภไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงตอนนี้เริ่มทำแล้วนะ เริ่มเพราะเราต้องหาก่อน หาของให้ครบก่อนที่จะทำโบสถ์ ออกแบบไปหมดแล้วก็ใช้เวลาสักประมาณ ปีครึ่งถึง2 ปี พอด้านนี้หมดทั้งทำสองข้างได้หมดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เริ่มโบสถ์ทองคำที่ตามที่หลวงพ่อปรารภไว้ก็ ในช่วงนี้ก็ยังหากระเบื้องก็ดีหาสิ่งต่างๆก็ดีที่เราจะมาทำในครั้งนี้ เพื่อเราทำแล้วเราจะวิ่งหาไม่ได้ละ ทำก็ต้องมีครบทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ <coughs> นกเยอะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นความคิดที่เราต้องหาโจทย์ให้ได้ว่าจะทำยังไงที่จะป้องกันนกให้ได้หรือว่าทำยังไงที่ นกไปเกาะแล้ว ของไม่เสียหาย ทองที่เราทำไม่เสียหายตรงนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ต้องทีมงานต้องเอามาคิดว่าจะหาวิธียังไงก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่หาวิธีอยู่ ตอนนี้ก็พาโยมมาดูรอบๆพระอุโบสถนะอันนี้เป็นซุ้ม ที่หลวงพ่อทำไว้ก็สวยงามนะโยมนะอันนี้ก็ยังสวยงามอยู่แต่ว่า มันจะมี ตรงที่นกเข้าไปอยู่ในซุ้มนั้นอันนี้เราต้องใช้ ตะแกรงเหล็ก กันไว้เพื่อไม่ให้นกเข้าไปเพราะ สมัยก่อนนั้นนกเข้าไปทำรังเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็อาจจะต้องแก้ใหม่อาจจะเป็น เรียบขึ้นไปแล้วไม่ให้นกเกาะได้ เพราะ ถ้าทำ เป็นทองคำนี่ถ้านกมาเกาะ ไม่เท่าไหร่ก็เสียหมดเลย ก็ไปดูแบบมาจากวัดพระแก้วก็วัดลาดบพิตร วัดบวรอะไรก็ไปดูมาหลายที่เราจะคงเอามาปรับปรุงใหม่ทีก็ ไปดูกันหลายละพระก็ดีสถาปนิกก็ดีไปดูกันอยู่ไปเลือกอยู่ ตรงนี้ก็คงจะ ทำ เรียบเข้าไปแล้วก็ให้นกเกาะไม่ได้นกเกาะยาก แล้วตรงนี้ก็สารลายนี่ก็ทำใหม่ ตอนนี้กำลังออกแบบอยู่ กำลังยังสถาปนิกเขียนมาให้แล้วแต่ว่า อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ก็ยังคุยอยู่ว่าจะทำให้ ยาวมาแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะไม่สวยอาจจะมีช่วงขั้นบ้างอะไรบ้างก็จะได้ดูอยู่ก็จะทำให้ดีก็อันนี้ก็ คู่กับโบสถ์มาก็ตอนนี้ก็ จะแย่แล้วเหมือนกัน เอ็นไปเอ็นมาแหละมันก็ให้เขามาค้ำอยู่ก็ยังไม่นานอันนู้นก็ ยังเป็นห่วงอยู่ว่ามันจะพังหมดเลย พื้นก็จะทำใหม่อะไรใหม่ก็จะเป็นพื้น หินอ่อนพม่า เดินจะไม่ร้อนแค่โยมเดินวนโบสถ์อะไรก็จะไม่ร้อน ก็จะออกแบบใหม่ให้เราดูดี นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เอามาคิดแล้วก็หาโจทย์ที่จะ ป้องกันนก หรือว่าทำยังไงที่จะให้คงทนถาวรได้ คือตอนนี้ต้องเอาเหล็กไปกันไม่ให้นกเข้า มันก็อย่างนี้มันก็จะไม่สวยงาม ไม่สวยงามแล้วนกคงจะเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยจะไปทำรังขี้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะหาวิธีอีกทีนึง ก็เพื่อให้ญาติโยมเห็นภาพจริง ที่ณขนาด โบสถ์ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นการทำโบสถ์ทองคำนั้นก็ถือว่า ใช้งบก็ประมาณก็น่าจะเยอะอยู่นะญาติโยม ก็ถ้าญาติโยมช่วยก็คงเสร็จ ถ้าญาติโยมไม่ช่วยก็คงนานหน่อย ถ้าญาติโยมช่วยก็ไม่เกิน5 ปีเสร็จ ทั้งหมดนะทั้งเฟส 1เฟส 2เฟส 3นะ ก็แต่ญาติโยมนั้นก็ถือว่า ช่วยทุกอย่างเนาะช่วยทุกอย่างก็ เดี๋ยวมีโอกาสก็ถ้ากระเบื้องตอนนี้ ตกลงทำแบบมาแล้วอะไรแล้วก็ถ้าญาติโยมจะร่วมบุญ หลังไอ้กระเบื้องโบสถ์ทองคำนะก็เดี๋ยวจะ ให้ญาติโยมจองแล้วก็อาจจะเขียนชื่อ ญาติโยมติดไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันเนาะ ก็ได้ร่วมกันสร้างโบสถ์ทองคำร่วมกันแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ปิดทองปิดอะไรก็จะทำให้เสร็จ ก็คิดว่าประมาณไม่เกิน5 ปี 6 ปีอย่างช้า ถ้าเราไม่ไปก่อนนะ ก็ถือว่าการทำงานนั้นก็ได้แนวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่แหละแต่เพราะเราเองก็คงไม่ได้มีอะไรเลย เนาะหลวงพ่อท่านปูทางไว้ให้ทุกอย่าง หลวงพ่อพระราชปัญญาหลวงพ่อพระราชนาโกศลนั้นปูทางให้ทุกอย่าง เพียงแต่เราจะเดินตามทางที่ท่านปูไว้หรือไม่แค่นั้นเองนะ แต่ตอนนี้นั้นก็เราอยากจะสายงานของพ่อทุกอย่าง สิ่งไหนที่หลวงพ่อปรารภไว้สิ่งไหนและกฎระเบียบที่หลวงพ่อวางไว้ก็อยากจะทำให้ปูพื้นฐานไว้ให้พระรุ่นหลังๆเพื่อ ให้วัดท่าซุงนั้นอยู่ได้ตลอดไป ในช่วงนี้อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราช่วยกันดูแลวัด พระท่านก็ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็ปูพื้นฐานไว้ ให้กับคณะพระ ให้เป็นทีมงาน ให้เป็นคณะสงฆ์ ไม่เอาเจ้าอาวาสองค์เดียว ให้เป็นคณะสงฆ์ดูแลวัดเพราะฉะนั้นวัดท่าซุงนั้นจะอยู่ได้ ก็ต้องด้วยอาศัยคณะพระสงฆ์นี่แหละ คณะพระสงฆ์ที่จะช่วยดูแลวัด ก็ช่วยกันดูแลก็โดยมีเจ้าอาวาสมีคณะสงฆ์เป็นหลัก ที่ช่วยงานหลวงพ่ออยู่ที่หลวงพ่อตั้งไว้ ก็มีสักประมาณ20 องค์ ที่ช่วยกันดูแลก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ท่านปูพื้นฐานไว้ให้ทุกอย่าง แต่ถ้าเราทำตาม ที่ท่านวางไว้หรือว่าทำงาน ตามที่หลวงพ่อวางไว้ก็น่าจะสำเร็จ ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ก็ในส่วนหนึ่งญาติโยมนั้นก็ถือว่ามีส่วนมากเลยที่ ช่วย งานพระ ช่วยงานวัดท่าซุง ความมั่นคงของคำสอนที่หลวงพ่อสอนไว้นั้น เป็นส่วนสำคัญเลยที่ญาติโยมนั้นรักวัด รักพระ เพราะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระราชปัญญาหลวงพ่อเจ้าคุณนั้น ทำปูพื้นฐานไว้ทุกอย่าง ไม่ว่า กิริยามารยาทหรือท่านจะเป็นกันเองกับลูกหลานของท่านทุกอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ การเจริญศรัทธา กับญาติโยมก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าโยมเข้ามาแล้ว พระไม่สนใจ พระไม่ให้ความให้เกียรติโยม ก็เหมือนกับเราไปสถานที่ วัดไปที่อื่นนั่นแหละ เขาไม่ให้เกียรติเราเราก็ไม่อยากเข้าไปหรอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างนี้ถือว่าหลวงพ่อปูพื้นฐานมาให้หมดแล้ว ถ้าเราไม่ทำตามหลวงพ่อก็คงจะไปยาก ยุคนี้ก็เป็นยุคที่3แล้วเนาะยุคที่3ที่ต่องานจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้ หลวงพ่อ25 ปีหลวงพ่อเจ้าคุณอยู่วัดมา45 ปี ที่ท่านทำวัดมาจน วัดมีแค่6 ไร่ ทำไมก่อนหลวงพ่อบอกวัดมีเป็นพันๆไร่ มาหลวงพ่อมามีแค่6 ไร่เอง6 ไร่กับอีก งานกว่าๆนี่แหละ น้อยมากอยู่ทาง ไปฝั่งชายน้ำ ตอนหลังหลวงพ่อมาก็ซื้อขยายมาทางฝั่งโบสถ์ทางสวนไผ่ทางพระจุฬามณี ทาง100 เมตร ทางป่า100 ไร่ทาง12 ไร่ แล้วก็หลวงพ่อท่านคุณก็มาเพิ่มตรง ในป่า100 ไร่เพิ่มมาอีก ตอนนี้ก็มีสัก 700-800 ไร่ ที่เอาคืนของวัดมาได้นะ อันนี้เป็นสมบัติของวัดทั้งนั้นนะโยมไม่ใช่เป็นสมบัติของพระ เป็นของสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติที่หลวงพ่อ ต้องการอยากจะให้เป็นของสงฆ์ไว้เพราะสมัยก่อนนั้น ก็มีการจับจองแล้วก็ เป็นของตัวเองไปบ้างอะไรบ้างที่จาก1,000 ไร่ก็เหลือแค่6 ไร่โยมมึงคิดดูแล้วกันเนาะ แต่ว่ามันก็ เป็น ตามกาลเวลาเนาะตามกาลเวลาที่มันผ่านมา ในช่วงหนึ่งเรามีหน้าที่ทำ ตรงนี้คืนมาได้ก็ถือว่า สัก 700-800 ไร่นี่ก็ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว ก็ถือว่าเป็นของสงฆ์เป็นของพระพุทธศาสนา เพื่อใช้งานในพุทธศาสนาต่อไปเพราะฉะนั้นก็ฝากญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้มีโอกาสเนาะได้มีโอกาสร่วมบุญ กับหลวงพ่อก็ดีหลวงพ่อพระราชพรหมยานก็ดีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็ดี หรือว่าร่วมบุญกับเจ้าวัดองค์ปัจจุบันนี้ก็ดี ก็เป็นการสารงานต่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ของโยมที่เอามา ก็มาบูรณะวัดนี่แหละบูรณะศาลา4 ไร่บูรณะ25 ไร่ บูรณะโรงเรียนบูรณะฝั่งโบสถ์ทุกอย่าง บูรณะ ชายน้ำทุกอย่างที่โยมเห็นปัจจุบันนี้เงินของญาติโยมทั้งนั้นเลย เนาะอย่างที่หลวงพ่อท่านบอก เงินทุกบาททุกสตางค์นั้น เป็นของญาติโยมวัดท่าซุงนั้นเป็นของญาติโยมทุกที่ ทุกเนื้อที่ที่เป็นของวัดญาติโยมมีส่วนทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้หลวงพ่อท่านปูพื้นฐานไว้ก็อยากให้ญาติโยมนั้นภูมิใจว่าเราได้สร้างวัด วัดนี้เป็นวัดที่ หลวงพ่อสร้าง แต่หลวงพ่อไม่ได้สร้างเองนะ พระพุทธเจ้าท่านมาสั่งให้หลวงพ่อสร้างสมเด็จองค์ปฐมมาชี้ทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเป็น เหมือนพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ คิดดูว่าตึกทุกตึก หลวงพ่อไม่เคยตอกเข็มไม่เคยตอกเสาเข็มเลย เทแค่ฐานราก กว้างแค่ประมาณ 1.20 เมตร เทตอหม้อขึ้นมาเท่านั้นเอง ตึกก็สมาอยู่ได้ แต่ว่าเราปรับปรุงในปัจจุบันนี้เราก็ ทำให้มั่นคงแต่ความจริงเนี่ย ในพระอุโบสถเนี่ย <coughs> พระครูท่านเคยพระครูภาวนาธรรมนิเทศ ท่านเคยปรารภว่าสมัยก่อนที่เนี่ยหน้าต่างอย่างเงี้ย หน้าต่างอย่างนี้เราก็คิดว่า หลวงพ่อท่านสั่งให้ทำแบบนี้ แต่พระครูท่านบอกไม่ใช่เหมือนกับหลวงพ่อไปกรุงเทพแล้วช่าง ท่านให้ทำอ่ะให้สุดนู่นเลย
ประตูถึง
ใช่ใช่ปิดถึงนู่นเลยแต่ว่าช่างอ่ะ มาตัดแค่นี้ มันก็เลยบานมันก็เลยเล็กแล้วก็มันก็เลยไม่นั่น ปกติหลวงพ่อพระครูธรรมเทศบอกหลวงพ่อท่านสั่งทำถึงนู่นเลย ปิดนี่เลย
เหมือนประตู
เหมือนนะ
หน้าต่างที่วัดพระแก้ว
ใช่ใช่ใช่เหมือนประมาณนั้นเลย เราก็เอ๊ะ เราก็เข้าใจว่าหลวงพ่อคงให้แสงเข้าอะไรครับแต่ว่าหลวงพ่อพระครูท่านบอกว่าไม่ใช่หลวงพ่อท่านสั่งทำถึงนู่นแต่ช่างมันมาทำแค่นี้ ตัดแค่นี้แล้วเลยท่านก็เลยต้องมาแก้เอาตัวนู้นมาช่วย เอาตัวนู้นมาช่วย
ดีไซน์
ใช่ ก็เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าตรงเนี้ยแต่ว่ามันต้อง ใช่ออกแบบใหม่ แต่ภายในนี่หลวงพ่อท่านเคยพูดในเทปเหมือนกันว่าท่านให้ปิดกระจกเดี๋ยวแต่ต้องดูอีกทีนะต้องดูอีกทีว่าต้องดูพูดในเทปเหมือนกันว่า ภายในพระท่านได้ปิดกระจก
จริงหลังก็ไม่โตนะแต่โมเสสทองเลยต้องคิดนะ
โมเสสทองเลยหลายครั้งนะพ่อ
ก็หลายตังเลย ถ้าบอกหลังเล็กข้างในปิดกระจก
ฐานพระประธานเนี่ยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณปรารภไว้ว่า ตอนที่ทำเนี่ย ท่านให้ยกสูง แต่ว่าช่างทำไม่แค่นี้ท่านบอกว่าท่านจะยกขึ้นฐานพระนะ จะยกขึ้นให้สูงเพราะจะได้รับกับ ตัวโบสถ์ อันนี้ที่หลวงพ่อปรารภไว้คือปรารภไว้ตั้งแต่แรกเลย เพราะฐานพระเนี่ยท่านจะยกทำให้สูงถ้าทำโบสถ์นะถ้าทำโบสถ์นะ อันนี้ก็คุยให้ญาติโยมไว้เผื่อไว้ว่า ไม่ใช่ว่าเรามาคิดทำเองแต่ว่าความปรารภของหลวงพ่อไว้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ อย่างหน้าต่างนี่ก็เช่นเดียวกัน หลวงพ่อท่านปรารภให้สูงแต่ว่าช่างมาทำอีกแบบหนึ่งมันก็เลยออกมาแบบนี้ ก็คุยกับญาติโยมไว้เนาะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ จะวาดองค์ใหม่ก็ทำใหม่ไปหมดเลยปรับปรุงของหลวงพ่อไปเรื่อยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเงี้ย แต่อันนี้เราได้ยินจากหลวงพ่อจริงๆหลวงพ่อท่านทักคุณปรารภไว้ อันนี้หลวงพ่อพระครูภาวนานิเทศท่านก็ปรารภให้ฟังอยู่ ท่านก็จะบอกเอ๊ะ ทำใหม่นี่ต้องเปลี่ยนตามที่หลวงพ่อบอกไว้นะก็บอก เดี๋ยวก็ดูอีกทีครับ ก็ฝากญาติโยมนะอันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อเคยบอกพูดไว้ กับหลวงพ่อจันทคุณ กับหลวงพ่อพระครูภาวนาตมิเทศ ก็สื่อให้โยมฟังว่าประมาณนี้การบูรณะอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรบ้าง ก็อยากจะทำให้ดีเท่าที่เราจะทำได้นะ แต่ไม่ใช่รื้อของหลวงพ่อออกหมดเราก็ไม่เอาแบบนั้นแต่ซุ้มอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะซุ้มข้างหน้านะ เพราะเราอยากจะทำยังไง ให้นกมันเกาะได้น้อยที่สุด ตอนนี้นกมันเข้าไปอยู่ตามหน้าต่างนะตามซุ้มนะเต็มไปหมดเลย เพราะมันมีช่องอยู่ ก็ตอนนี้ไปดูแบบหลายๆที่แล้ว ในวัด พระแก้ววัดลาดบพิตรอะไร ก็แลดูดี อาจจะเอามาปรับปรุงเพื่อ พอเราทำเราก็ต้องคิดได้ว่าทำไงไม่ให้นกเกาะได้ เพราะสิ่งที่เราทำมันมูลค่ามันเยอะ มูลค่ามันหลายตังค์ เราไปทำปีสองปีแล้วมาซ่อมบูรณะใหม่มันก็คงไม่คุ้มแล้วมั้ง ก็ต้องหาทางหาวิธีให้ดีก็ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ฝากญาติโยมไว้ ก็ประมาณนี้ ในส่วนที่อื่นๆเดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง ต้องขอโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อทุกคนเลยทั้งลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่ ก็ยังรักวัด รักพระ ช่วยดูแลวัด ช่วยดูแลพระอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตลอดมา แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป เพื่อช่วยงานพระพุทธศาสนาเมื่อ เรา รับภาระต่างๆนี้หมดก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน สุดท้ายก็คือเข้าถึงซึ่งนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคน จุดมุ่งหมายของหลวงพ่อก็คืออยากให้ลูกหลานนั้นเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ให้มีความสุขทั้งชาติปัจจุบัน ชาติปัจจุบันนั้นเรามีขันธ์ห้าอาจจะทุกข์บ้างเป็นธรรมดา แต่ว่าความทุกข์นั้นถ้าเราเอามาพิจารณาเป็นวิปัสสนาญาณบ้าง ยอมรับบ้าง ความทุกข์นั้นก็จะเบาลง จะผ่อนคลายลง แล้วก็ ในที่สุด ถ้าเราตัดสินใจได้ก็คือเราไปพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคน ตรงนี้เป็นเป้าหมายที่ หลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ และคณะพระวัดท่าซุง หรือเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนั้นอยากให้ญาติโยมนั้น เข้าถึงซึ่งนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนก็ขออนุโมทนาสาธุ ในผลบุญที่ญาติโยมที่ได้ร่วมกัน ดูแลวัดดูแลพระ ดูแลพระพุทธศาสนาดูแลงานสาธารณประโยชน์ ดูแลโรงเรียนที่หลวงพ่อสร้างไว้ เพื่อให้ลูกหลานนั้นได้มีความรู้ ให้มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และกตัญญูต่อพ่อแม่ ช่วยดูแลงานพุทธศาสนาสืบต่อไป งานอย่างนี้ก็หลวงพ่อนั้น ทำไปทุกอย่างก็ต้องขอโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความสุขมีความเจริญมีความคล่องตัวไม่ว่าปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่าง ให้รวยรวยทุกคนนะรวยรวยตลอดชีวิต ตลอดชีวิตของเราที่ทำบุญเพื่องานพระพุทธศาสนางานวัดท่าซุงก็ขอให้ รวยๆตลอดไปตลอดชีวิตและขอให้ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด